จักไปหอดสายผุนอยู่ <laughs> ได้ยินแต่เสียงปอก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 เออ เออ โอ้ย มามาสิพาขึ้นมาเบิ่งทั้งเขื่อน ข้างล่างก็เป็นสวนองุ่นครับ ป๊าด สุดยอดอีหลี อู้น้ำไหลหายครับพูด อู้ อุ้ยแจ๋วหลาย พามาเบิ่งกันว่ามันเป็นแข็งดีบ่ นั่งครับผม อุ้ย อุ้ยน้ำแข็งดีครับ โอ้คักหลาย แต่ปกตินี่ย่างบ่ได้เลยครับเนี่ย มันเลื่อนครับนี่ แต่ผมมีรองเท้าสิ ผมซื้อใหม่เนี่ย รองเท้าจะต้องเป็นรองเท้าเหล็ก <laughs> เอาเอาไปไว้ทางไหนมาเนี่ย นี่ครับเป็นรองเท้าแบบที่มันเป็นหนามนะ นี่ แกะออกกัน กันลื่น ลายยางก็ดิมันก็สิจิกไว้นะครับจิกมันแข็งไว้เป็นห้อยยางเนี่ย อันนี้คือห้อยที่เขามาพิสูจน์นะครับเลย เพื่อนกับผมมันก็เอ้ย หนาแห้ง นี่ครับเนี่ยโอ้ยคักหลาย นี่แม่นเบิดเลยครับเป็นทะเลน้ำแข็งเบิดเลย อุ้ยสุดยอด เป็นเกล็ดหิมะติดน้ำแข็งนะ คักหลาย ย่างได้เลยครับ ได้เลย ย่างข้างบนได้เลยนี่ แม่นเบิดเลยคุณ ป๊าด ปกติน้ำเพียงผีได้นี่ แต่อันนี้น้ำแข็งเป็นน้ำแข็งครับ ข้างล่างมันก็จะมีฟองอากาศด้วย นี่ฟองอากาศ มันเป็นฟองอากาศขึ้นมาแล้วมันก็แข็งบุ๊บแล้วมันก็กลายเป็นขาวๆนี่ครับ สิลองเจาะเบิ่งบ่ได้เอาของมาให้เจาะ มันคือหนาแท้ล่ะ มือก็เริ่มหนาวแล้วครับนี่ <laughs> เฮ้ยเย็น เย็นนิ้วแห้งนี่ นี่จะใส่ถุงมือครับ โอ้ เกือบฮอดแล้ว โอ้ยมืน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  ตีนขูดเนี่ยนี่ตีนตีนขูดนี่จนถึง จนถึงหลุมอากาศที่มันที่มันเป็นแก๊สขึ้นมาหรือว่ามันลอยขึ้นมาแล้วมันแข็งโตตอนน้ำมันแข็งนะเดี๋ยวมาให้เบิ่ง นี่ นี่ครับผมเอาเอาตีนขวดขวดดี พอจนมันหอด นี่ นี่เป็นฟองอากาศน้อยๆนึงนี่ มันก็จะเป็นหลุมแบบนี้ โอ้ย นี่แหละครับ เห็นบ่ โอ้ความพยายามสุดยอดเลย นั่น ผมว่าจะไปอยู่พุ่นอยู่ ไปทางพุ่นอยู่บ่กล้าไปไหม ท่ามกลางความเหน็บหนาว นี่นี่นี่อันนี้อันนี้บางครับอันนี้บางเนี่ย มันบางขาวๆนี่เดี๋ยวลองกระถือเบิ่ง ถามมันนั่นนะ ถามมันทะลุ นี่ทีเดียวเลย หามแตกได้เลย มาผู้เดียวมันได้ดินะ มันก็จะเป็นฟองอากาศครับผม เป็นกลมๆเลย โอ้ยมันจะเย็นขนาดเบิ่งขาเลยถึงน้ำ โอ้ยสุดยอด อันนี้เป็นเขื่อนที่ผมมาหาปลาดูที่สุดครับ เป็นเขื่อนหน่อยกี่หมวกไรเราหนาวไร <laughs> เป็นเขื่อนหน่อย หนาวหนาว เป็นเขื่อนหน่อยที่ผมแถวหนาวกับพาพี่น้องมาใส่กุ้งเบิ่งนะครับ มองนี้ก็จะเป็น เกาะกลาง เกาะกลางน้ำยิบนกเป็ดน้ำน้ำไปเบิ่งบ่วะจักหน่อยเนาะ มามามาสิพาเบิ่ง ใจกับญาตินี่ก็ได้ญาติน้ำแข็งแตก <laughs> โอ้ย สุดยอดครับสุดยอด อันนี้ก็จะเป็นเกล็ดหิมะ เกล็ดหิมะเนี่ย ที่มันแข็งตัวแล้วมัน ตกมาแล้วมันแข็งตัวครับ เดี๋ยวเราจะหาทางอย่างที่น้ำแข็งหนาๆเนี่ยแนมเห็น ข้างล่าง นี่ปกติน้องนี่สิมีนกเป็ดน้ำอยู่นะเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่า มันเป็นแนวใด อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ยหลอดไฟยายายหาประเพื่อนแตกใส่ตาอีก อืม เริ่มแข็งขาด อันนี้เลยนี่ เบิ่งเบิ่ง นี่เห็นบ่ครับแข็งเลยนี่ขาดละ แข็งเบิดเลยนี่ เนี่ยเห็นข้างล่างเลยครับเห็นปะ ใส่น้อ พูนพูนพูนอุ้ย คักคักคักเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งบรรยากาศรอบๆครับผม เริ่มจากบรรยากาศหน้าเขื่อนเนาะเอากว้างๆปึ๊บ โอ้โห จังไดก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมเด้อครับต้อมอุบลคนเหล่าเสือครับกับช่อง Tom Thani นะครับภาษาอังกฤษ T O M วรรคแล้วก็ T H A N I ครับผมเดี๋ยวผมจะพาเที่ยวเกาหลีแล้วก็สัมผัส บรรยากาศของแรงงานไทยที่มาเฮ็ดงานเกาหลีให้ได้แบบ อรรถรสแบบของแท้เลยครับเดี๋ยวจะพาเรียนพาอิหยังตาม ตามธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นมาครับตามฤดูกาลต่างๆ โอ้ยคุณนะ อันนี้ฝากกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับเด้อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปของผมครับแต่ว่า ผมว่าผมจะไปเขื่อนใหญ่อยู่ครับตอนนี้ยังมีแสงอยู่เนาะ พูดข้างหลังพูดยังพอได้อยู่ยังบ่ทันหนาวเกินไปเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเขื่อนใหญ่อันนี้เป็นเขื่อนน้อยครับเขื่อนใหญ่ก็สิอยู่ข้างหลังเขาน่ะเดี๋ยวขี่จักรยานไปไป พอไปเดี๋ยวจะบ่ทันเดี๋ยวแสงเบิดหนาว ใช่ครับอันนี้ก็คือชื่อผมครับ Tom Thani ครับฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ให้ด้วยเด้อ นี่ครับชื่อช่องนะครับชื่อช่อง Tom Thani ครับผมกด subscribe นะด้วยครับเด้อ ปั่นจักรยานคือเขามากครับรีบ ต่อทำไม่ได้เดี๋ยวแสงจะเบิด ผมก็เลยมาถึงเขื่อนใหญ่ครับนี่ ข้างล่างนี้เป็นสันเขื่อนครับนี่เห็นบ่ใหญ่ๆเนี่ย แล้วข้างล่างก็เป็น เป็นแม่น้ำในเขื่อนเป็นน้ำในเขื่อนเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาทดสอบกันเลยว่า มันจะเป็นจังไดเพราะว่าอยู่นี่ก้อนหินหลายแห่งวะ เอาก้อนนี้ก็พอเนาะ ก้อนนี้ก็พอ กันนี่ โพเดียมเนี่ย นี่เป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ย อือเป็นน้ำแข็งกันเนี่ย นี่เขื่อนใหญ่ คุณรอดูข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมจะ โยนให้ดู เอาไกลๆกับพ่อเนาะ เออ โอ้โห ตกลงอย่างรุนแรง มันก็ยังบ่เป็นหยังอยู่ครับแต่มันลาวถึงข้างในเลย รอยแตกเข้าไป มาทดสอบกันอีกที เมื่อกี้ตกตรงนี้ เอาเนี่ยเต็ม มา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 จะโยนกันเห็นในเบิ้ง โอ้ย นู่นครับอยู่เลยอยู่นึบเลยบ่มีแตกยังเลยแสดงว่าน้ำแข็งอยู่หันน่ะบางแล้วครับผมแตกแล้วมองนี้ยังพอได้อยู่นะครับ ตรงนั้นน้ำแข็งบางแล้วไปไม่ได้แล้วอันตราย ขอบแม่น้ำมันน้ำแข็งละลายเกือบพลาดไปแล้วครับ นี่ ดูกัน เฮ้ยไม่ธรรมดาครับอย่าประมาท ต้องเบิ่งว่าน้ำแข็งมันหนาบ่ อุ้ย หนาไปด้วยครับนี่อันนี้คือที่มันละลายนะครับ แต่ตรงนี้น่าจะลึกเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางนะครับเพราะด้านข้างเนี่ยมันจะมีมันเก็บความร้อนได้นะครับเวลาแสงอาทิตย์ตกมา มาดูแผ่นใหญ่ๆกันนี้ ทดสอบถุงมือด้วยบอกว่ากันน้ำจริงป่ะเนี่ย อือหือ นี่เลยครับ ประมาณ ประมาณสองข้อมือ ประมาณสองข้อมือ ประมาณหนึ่งสองนี่สองข้อมือเลย อือ น้ำแข็งล้วนๆ <laughs> เกือบยางลงไปกลางแล้วเพราะว่าตรงกลางอ่ะเป็ดยังวิ่งยังลอยเล่นน้ำอยู่ครับนกเป็ด แสดงว่าน้ำแข็งบ่ค่อยบ่ค่อยหนาเพราะมันเป็นเขื่อนใหญ่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าหนาอยู่นี่ เดิมมันเนี่ย จะมาสไลด์ก้อนน้ำแข็งบนลานน้ำแข็งกันถ้ามีแสงมันจะงามกว่านี้นะครับมันจะรู้เราฟังเสียงนะครับเด้อ นี่ เรื่องมันจะไปไกลไปไหน ไปแล้ว ปอด โอ้โห โอ้เป็นร้อยเมตรเลย พูนไปเป็นร้อยเมตรเลยครับพูนอยู่พูน บ่เห็นบ่เห็นบ่ พูนเห็นบ่ก้อนขาวๆน่ะ นี่ก้อนขาวๆเนี่ยตรงนี้โอ้เป็นร้อยเมตรเลย บ่เชื่อบ่เดี๋ยวผมซูมกล้องระยะปกติให้เบิ่ง พูนพูน รีบๆเลยนะ นี่ระยะปกตินี่อุ้ย จักไปหอดสายพูนอยู่ <laughs> ได้ยินแต่เสียงปอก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  กลับบ้านแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวแสงมีจะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับผม ครับเดี๋ยว จังใดฝากกดไลค์กด subscribe ผมเด้อครับเด้อต้อมอุบลคนเหล่าเสือครับมื้อนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ